วันนี้มาเล่นแม่ภัยพิบัติกัน อะไรเนี่ยหมุนเร็วจัง เอาไม่หมุนแล้วเพราะว่าเราไปขัดหรือเปล่า ช่างมันเถอะไปกันเถอะ เสียงลมมาไม่บอกกันเลย ว่ายน้ำดีกว่า เอาข้ามหรอไม่ได้ดู ขึ้นไปบนนั้นดีกว่าหวัดดีจ้าเบคอน ต่อต่อปีน
เลยอ่ะ
ยาพายุทราย ลืมไปว่าตกจากที่สูงแล้วตาย นนนนนอ๋ออ้อยายยายยายอา ช่างมันเถิดเดินเล่นดีกว่า ไปดูสถานการณ์คนข้างล่างดีกว่า ลืมไปว่ามันไม่เห็น ชิชะชะ เฮ้ยใครอ่ะ
นี่คือเฮียสายลับ
ตกใจหมด ยายจูลแกน อีนี่
มึงอ่ะมันอีเหี้ยอีสัตว์อีหมัดกากเดนอีปลากระเบนน้ำจืดอีผังผืดปลาไหลอีไปไม่กลับอีหลับไม่ตื่นอีฟืนไม่มีอีผีซาตานอีร่างจังไรไฟไหม้จุกจุยหูรูดเป็นฝีอีลูหีแมมมอสอีซานตาคลอสเป็นเมนอีกุ้งเต้นเริงระบำอีหีดำเกาะคออีกระดออวตารอีปากปลาค้างปีอีแท็กซี่ไม่รับอีแดกตับไม่สุกอีสนุกเวลานอนอีหนอนอีขี้ควายอีม้าลายโดนช้างเย็ดอีเกี่ยวเบ็ดด้วยนิ้วก้อยอีหมอยอยากโศกอีสะโพกสลาตันอีขี้ฟันแมงหวี่อีรูหีสีส้มสดอีดมตดก่อนนอนอีหมาหอนตอนแต่งหน้าอีมัสคาร่าราคาถูกอีจมูกสไลเดอร์อีฉีดฟิลเลอร์ที่หัวนมอีมีปมที่หัวคิ้วอี
ช่างมัน จบแล้วค่ะขี้เกียจตัดต่อ